สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสีเคลือบแก้วเซรามิกครับ Pontyplus Car Spa สาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เราได้เคลือบแก้วเซรามิกหนา 60 ไมครอนนะครับ ปกติราคา 40,000 บาท ช่วงนี้เราจัดโปรนะครับ 40,000 จ่าย 15,000 นะครับ ดูด้วยตาของท่านเองนะครับ ว่าสวยไม่สวยนะครับ ครับ